สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า วันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ วันนี้เป็นเจ้าของเล่นสังกะสีใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะเรียกตามชื่อหน้ากล่องว่า Shutterbug นะครับ with Light ก็ตัวนี้เป็นงานเก่ายุคปี ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็คือกล่องของมันนะครับ ผลิตโดยบริษัท ที เอ็น Nomura นะครับ อันนี้จะเห็นโลโก้อยู่ที่กล่องนะครับ ด้านล่างนะเห็นไหมผลิตบริษัท ที เอ็น Nomura นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะมีทั้งหมด สี่ ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้คล้ายๆแบบนี้จะมีสองแบบนะครับ หน้ามันจะเหมือนกันนะครับ มันจะแตกต่างกันที่ทรงผมนะครับ อีกแบบนึงครับ แบบที่สองนะครับ ตัวตัวนี้ใส่หมวกเหมือนกันครับ แต่รู้สึกผมมันจะหนากว่า แล้วก็จะดวงตามันจะแตกต่างกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวว่าผมเจอรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค้นมาแล้วก็จะแปะไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แบบที่สามจะเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยครับ จะเป็นแบบใส่หมวกแบบแฟนซี จะไม่ใช่เป็นหมวกแบบนี้นะครับ จะเป็นหมวกแฟนซีแบบที่สามนะครับ ส่วนแบบที่สี่หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่มันจะหลับตาข้างหนึ่งนะครับ ตามันจะหลับตาเหมือนถ่ายรูปนะครับ ข้างหนึ่งก็ทั้งหมดก็จะมีสี่แบบด้วยกันนะครับ ที่ ที เอ็น Nomura ทำออกมานะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมหารูปได้แล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันมีกี่เวอร์ชั่น แล้วก็มีแบบไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปหารูปก่อนนะครับ พอดีไม่รู้จะหาเจอเปล่า บางทีก็เซฟไว้ แล้วก็โยนไปใน Facebook นะครับ แอดไว้ก็โอเคครับ มาดู Dimension กันครับ ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Shutterbug นะครับ ความสูงนะครับ ประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะครับ สูง แปดจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนความลึกก็ตั้งแต่ข้างหลังเลยนะครับ ถึงหน้ากล้องเลย ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ เนี่ยด้านหน้ากล้องถึงด้านหลังนะครับ ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ความกว้างช่วงแขนถึงแขนนะครับ ราวๆ สี่ นิ้วนะครับ ความกว้างของเขานะครับ ช่วงแขนถึงแขน สี่ ช่วงแขนถึงแขนเนี่ย สี่ นิ้ว แล้วก็ลึกประมาณ ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็สูง แปดจุดห้า นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ จะทำจากสังกะสีทั้งตัวนะครับ จะไม่มีวัสดุใดเลยนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ก็จะมีตรงเขาเรียกอะไร เอ่อตัวของกล้องเนี่ยมันจะเป็นผ้านิดเดียวนะครับ แล้วก็จะต้องมีหลอดไฟด้วยนะครับ จุดสังเกตก็ที่สมบูรณ์ก็มีจุดสังเกตก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือยาง ยางขับด้านล่างเนี่ยครับ มันจะต้องอยู่นะครับ เพราะถ้าไม่อยู่หรือมันขาดเสื่อมสภาพไปเนี่ย มันจะไม่ขยับนะครับ เจ้าตัวนักถ่ายรูปเนี่ยเขาจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ถ้าสายพานมันขาดเนี่ย ตัวเขาก็จะไม่หมุนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ใช้ถ่านไซส์ C นะครับ หนึ่งก้อนนะครับ รังถ่านก็จะอยู่ด้านใต้นะ ใส่ด้านใต้เนี่ยเขาจะมีตัวปิดเปิดรังถ่านอยู่นะครับ ก็เจ้าตัวนี้มันเล่นยังไง เดี๋ยวผมจะใส่ เอ่อ ไม่ให้ใส่สวิตช์ ใส่ถ่านไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ อ่ะเขาก็จะขยับนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะยกกล้องขึ้น แล้วก็ถ่าย อาจจะหมุนเป็นวงกลมเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ คอศีรษะจะขยับซ้ายขวาได้ แล้วก็จะมีหลอดไฟบัฟที่กล้องติด เดี๋ยวผมจะหยิบให้ให้ดูนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันจะวาบเล็กๆนะครับ แสงมันจ้านะ ก็จะมีไฟติดนะครับ ก็ถ้าตัวที่สมบูรณ์ก็จะต้อง <laughs> ฟังก์ชันการเล่นก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือหมุนตัวจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้เป็นฟังก์ชันทั้งหมดของเจ้า Shutterbug เนี่ยครับ ที่จะต้องเล่นสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่มันชอบจะเสียกันนะครับ โดยทั่วไปเลยก็คือจะเป็นที่ข้อมือนะครับ อ่ะ มือเนี่ยมันไม่ได้เป็นสังกะสีนะ ขอโทษ ขอโทษทีข้อมูลผมตกหล่นไปหน่อย มือเนี่ยมันจะเป็นยางสีขาวๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันเปื่อย เขาเรียกอะไร มันเสื่อมสภาพนะครับ มันก็จะแตกหักนะ แต่ตัวนี้สภาพดีนะครับ อันนี้ อันนี้ของลูกค้านะครับ เขาส่งมาให้ผมซ่อมนะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ พอดีมันไม่เดินนะครับ ก็ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเจ้า Shutterbug With Light นะครับ ตัวนี้ นี่กล่องมานะครับ ก็ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามส่วนตัวกับทาง Facebook ผมได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามทางเพจของร้านนะครับ Tin and Toy ส่วน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ไปเจอ คลิปการเล่นของเล่นสังกะสีนะครับใน YouTube นะครับ ผมมีchannel อยู่ชื่อ TinToyThailand นะครับ ก็เข้าไปดูได้ครับ คลิปตอนนี้ แปดร้อย คลิปแล้วนะครับ เกินแล้วนะครับ ก็ผมก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากดูก็เข้าไปดูนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ สวัสดีครับ